เออเอาเด้เอาเด้สร้างความวุ่นวายให้กูสร้างความวุ่นวายโอเคท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Venmozy กันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็อยู่กันในเกมเอ่อเอ่อ The Escape ทู นะครับวันนี้ก็อยู่กับน้องเนียกันอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้เราตัดสินใจที่จะเปลี่ยนเอ่อคุกของเรานะฮะเนื่องจากตอนเริ่มมาเนี่ยเรายังไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่แต่ว่าหลังจากเราเริ่มเล่นไปสักพักหนึ่งก็เริ่มรู้เรื่องแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างเราก็เลยอ่ะเดี๋ยวเราลอง
ว่าเราจะไม่ออกจากคุกอีกแล้ว
เดี๋ยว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 ใจเย็น
<chuckles>
<laughs> ก็
ไป
แต่ตอนนี้ก็นะเริ่มใหม่กันดีกว่าท่านผู้ชมเรามาเริ่มกันนับหนึ่งกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับตอนนี้ฮะใครชอบก็กดไลค์กันไว้เลยใครติดตาม
อือฮึ ใช่ New Zero
The Escape อยู่ก็กดติดตามกันไว้เลยฮะกดถูกใจกันให้ด้วยแล้วสำหรับใครที่อยากจะดู Don't Starve หรือว่า The Sims ก็อย่าลืมกดติดตามไปกับช่องของผมด้วยเพราะว่าเกม สองสาม เกมนี้จะมาตลอดให้ท่านผู้ชมได้เห็นตลอดนะครับผมสำหรับในวันนี้นะฮะเนียนั้นค่อนข้างจะไม่สบายจึงไม่สามารถพูดได้เยอะนะฮะแล้วก็บวกกับผมตอนนี้นะฮะเป็นเอ่อร้อนในเริ่มต้นร้อนในเริ่มต้นท่านผู้ชมตอนนี้ผมเป็นร้อนในอยู่ที่ใต้ลิ้นก็อาจจะพูดไม่ได้เยอะแต่ก็คงจะพูดมากกว่าเนียหน่อยนึงนั่นแหละนะโอเคฮะเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่า let's go ไปเนี่ยไปอ่าแล้วท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่กันอีกครั้งทำไมชื่อผมเป็นเงี้ย
เดี๋ยว ชื่อเป็นไร
มันเป็นรูป
ตัวดำปื้ดเลยรีบไปกันดีกว่า
เออ มันเป็นรูปดอกจันอะเออช่างมันแล้วกันนะท่านผู้ชม
หรอ
นะชื่อ
อิโมจิ
<coughs>
โมรีบมาเดี๋ยวก็ขึ้นอีก
อ่าละท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่กันอีกครั้งหนึ่งมาอยู่กันในคุกอันใหม่ใช้ไรกว่าเก่านะฮะไหนวะเนี่ยชื่อว่าอะไรเอ่ยเนี่ยอยู่ไหนตัวไหนวะ
นี่ไงข้างๆไว้ผมเฟี้ยวจังวะ
เฮ้ยทรงผมเฟี้ยวๆอย่างเงี้ยแหละ
พี่ลุงซันตาคลอสเลย
ส่วนตะคลอด
เนี่ยทำไมคนนี้มันขึ้นสีแดงวะคืออะไรอะ quest อะไรอะ
ไม่รู้เออทำไมเนาะ
โมทำไมชื่อเป็นงั้นอะ
เออก็อยากรู้เหมือนกันนะ
<chuckles> ลืมเปลี่ยนภาษาเหรอ
ก็ลืมนะก็ใส่ถูกก็ใส่มอนจิ
หรือตัวเองลืมเปลี่ยนวะมาเลยเห็นชื่อคนอื่นเป็นแบบนั้นไม่วะ
ไม่รู้ของมึงเป็นซีโนเนียมัน
<chuckles> กลายเป็นชื่อดอกจันไปแล้วอุ้ยดูดิตอกต่อคิว
เออชื่อดอกจันพ่อหนุ่มดอกจันนะท่านผู้ชมเราจะมาแหกคุกนี้กันฮะ
ต่อคิว ใช่ครับเอาช้อนก่อน
แรกๆเนี่ยเราต้องทำตัวดีก่อนทำตัวดีเป็นเด็กดีของสังคมก่อน
เอาช้อนก่อนเลย
เนี่ยแซงคิวผู้คุมฮะมีเด็กแซงคิว
มีเด็กอ้าวชิบหายแล้วแม่งมานั่งอยากรู้พวก quest แดงคือ quest อะไรวะ อุ้ยเอาเอาเอา
ว้าว
แม่งเดือดกันที่แบบเอา
เอาละเอาละเอาละอ่าอ่าเออ
รัดของรัดของ
เฮ้ยลุดลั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 ด ลุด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 
รัดของเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่รัดตำรวจฮัลโหล
ลุดลุดอ๋อ อ๋อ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 
อุ้ยนัวกันที่ไหนอะไรกันเนี่ย อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อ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 เดี๋ยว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 โอ
เดี๋ยว้เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรกันครับ
ยแค่ energy drink เพียงแค่ครั้งเดียวจะทำให้นายต้องทำร้ายฉันได้ขนาดนี้เชียวหรือ
เนี่ย อ่ะ
มาก่อนนะซีโดเดีย ผู้คุมเริ่มสงบแล้วฮะ
ยัง
เริ่มสงบแล้วอี เอ้ยหยุดร้อนไว้
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
มันยังไม่จบว่ะเกมยังไม่จบอย่าพึ่งนับโอ้ยเดี๋ยวอย่าพึ่งติดต้นไม้อย่าพึ่งติดต้นไม้เนี่ยช่วยด้วยเนี่ยเนี่ยแค่กระป๋องน้ำอัดลมแค่อันเดียวเองเนี่ยกระป๋องน้ำอัดลมอันเดียวจะทำให้เขาฆ่ากูแล้ว
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ไม่นะ
หืมอันนี้คืออะไรอ่ะ
วิวิวิผู้คุมผู้คุมไม่เห็นนักข่าวหรอกนักข่าวเขาถ่ายทำอยู่นะผู้คุม แนบเนียนแนบเนียน
Here's Johnny.
แอบแนมแต่งตัวแต่งตัวสวยสะ
โอ้ quest อยู่นู่นเลยอ่ะ นี่นาย free time เหรอ
ใช่ฮะตอนนี้อยู่ในช่วง free time
อยู่ข้างบนเหรอ
ใช่กำลังอาบน้ำห้องอาบน้ำอยู่ข้างบนนะเนี่ยนะ
โอเค ดูบ้านตัวเองกัน บ้านตัวเองอยู่ไหนเนี่ยอยู่ห้องนี้โอเคโมอยู่ห้องนู้น
ได้ได้ได้
เท้าเหรอโอ้โหเยอะจังสมอง
เฮ้ยทำไมอ่ะ
แปดสิบก็ได้เดี๋ยวค่อยไปทำอะไรเหรอเข้าไปข้างในไงูเข้ามานี่
เฮ้ยทำไม เดี๋ยวทำไมอ่ะ ผ้คุมมันบอกว่า ตกใจหมด
ผมบอกว่าไม่รักฉัน
เออผู้คุมบอกไม่รักฉัน ทำไมผู้คุมไม่สุภาพกับผมเลยฮะ ที่นี่ ดูดีดูดีดูดีดูคำพูดคำจาเขาดิ
ที่นี่มันคุกคนจน นี่ห้องใครวะเนี่ย
โหดร้ายอ่ะ
เอาของไม่ให้ ที่ไหนวะเข้าไงวะห
เรามาดูเค้สเราฮะ
องม่วงเหรอ อันนี้คืออะไรบ้านพักตากอากาศนี่ไงคนนี้ เย้ quest เสร็จแล้ว อะไรอะเสียงอะไรอะเอสโซไซ
เวลาออกกำลังกายอ่ะ
ปาลงไว้ก่อน อยู่ข้างล่างใช่ไหมไม่ดิอยู่ข้างบน ข้างๆเลย ขอฟิตปังหน่อยแล้วกันนะ
เวลา
ทำไงอ่ะอ๋อ
เรามาเตะบอลเนี่ย
กดรัวๆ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  กดรัวๆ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 นี่ไงได้เหมือนกัน
มันใช่กดรัวๆเหรอมันไม่ใช่ว่ากดทีละอันนะ
สลับไงสลับมันรัวเหมือนกัน นิ้วมันรัวๆเหมือนกัน โมไปเล่นอะไรอ่ะฟิตเนสเหรออุ้ยเอาเอาเอา
เล่นเตะบอล
เอาโอ้โห
เฮ้ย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 มันว่ะมัน
โอ้ยโอ้ย เกิดเหตุโจรกรรม
เอาบ้างได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีของอะไรน่าสนใจ
เหนื่อยเหนื่อย แข็งแรงมากบอกเลย ห้องสมุดอยู่ไหนวะ
เนี่ย เออเนี่ยต้อง quest ประมาณนี้ ใช่เลย
โซเชียลโซ
ใช่เลย quest อันตรายประมาณนี้เลย <laughs> ไม่นะ
<laughs> ทำอะไรวะ
นายให้ quest อะไรเรามาเนี่ย ตายแล
มองห้องสมุดอ้ยู่ไหนวะชิบหายแล้ว
ว
หลง Free time ทั้งทีหาห้องสมุดไม่เจอ
อุ้ย
โอ้โฮ
แทนแฟนเนี่ยเอาพัดไหม พัดเอาพัดไหม
พัดอะไรอะ
พัดไหมพัดไหม
ห้องสมุดอยู่ไหนอะ อ๋อ โอเค มันอยู่ในห้อง Funny
อะไรนะ
มันอยู่ในห้อง Fun
ซันนี่ มาถึงซันนี่ เนาะ
Sunny Day
sunny day เฮ้ย <gasps> โอมโอ้ไม่
อะไร
โอ้ my god
เกิดอะไรขึ้น
โอ้ my god เนี่ยกูได้ชุดหมอเนี่ยชุดหมอ
เกิดอะไรขึ้น ฮะ
ชุดชุดหมอ
โอ้โฮ เอามาจากไหนเนี่ย จะเอาหมอ
ทำมาจาก quest
ยิงมันเลยหมอ
quest หมอ เอาแล้วฮะได้ชุดหมออ่ะเอ้ยชุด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 หมอ
ยิงมันเลย
ชุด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 
เออใส่ชุดหมอแล้วก็เดินร่อนเลย
ล่อนล่อนเลยอ่ะเอางั้นเหรอ เขา
ไหว
เขาจะไม่จับได้เหรอวะเนี่ย
<chuckles> เก็บไว้ก่อนก็ได้
เอานะ
รอพร้อม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันเห็น
อะไร
มันเห็นมันเห็นมันเห็นตั้งแต่ชุดหมอเป็นตัวเป็นตัวเป็นตัวแล้วฮะแล้วฮะแล้วฮะหมอคนนี้
คุณ คุณ คุณจำผิดแล้ว คุณจำผิด
ใช่คุณจำผิดแล้วคุณไม่มีทางโถ ผมก็แค่หมอคนหนึ่ง
คุณแดเนียล
ผมจะผิดอะไร
อ่านหนังสือต่อ
เนี่ยเอาไงจะเอาชุดหมอไปให้เพื่อนดีไหมหรือเราจะเก็บไว้ดี
เก็บเก็บไว้ที่ซ่อนเลย
เฮ้ย เนาะเนาะไม่ไม่ต้องเอาให้เพื่อนก็ได้นะ
อุ๊ยชิบหาย
แล้วถ้าเราให้เพื่อนเราจะให้เพื่อนดีไหมหรือเอาไง
ใช่ ทำ อ๋อ เพื่อนต้องการ ใช่ไหมมันคือ
อืมอืมอืมมันคือ
Quest
quest เนี่ย
ไม่รู้สิ แล้วแต่
ให้ไปละอุ้ยตายละแก้ผ้า
แล้วก็ ค้น ค้นของดิกกันดิก ห้องดิก
เดี๋ยวเราค่อยค่อยหาจาก
กล้วย
quest อื่นฮะรู้สึกว่าถ้าเรารับไปมันจะไม่ดี
เอากล้วยมาให้ใครวะ
มันจะไม่ดีไม่งาม
เดี๋ยวๆรอรวมก็ได้
free time หมดเวลาแล้ว
อ่า เอากล้วยไปให้ใครวะ
อันนี้บอกว่า
เดี๋ยวทำลายกล้วยเหรอ โอเค ทำลายกล้วย
อะไรคือทำลายกล้วย
หาชักโครกก่อน บ๊ายบายกล้วย
Lunch time ได้เวลากินข้าวไปครับ นี่นะ
กินข้าวหน่อยครับ
แล้วทำไมวันนี้ไม่เห็นมี
กินข้าวหน่อยครับ
job time เลยอ่ะ
Job time คืออะไร เออว่ะ วันนี้ไม่อยากให้เด็กทำงาน
เออ
<chuckles> กินข้าวกันดีกว่า อุ๊ย ๆ อะไรกันอีก อ้าว ๆ
เฮ้ยเจออะไรแปลกๆแก มันให้ชุดอะไรแปลกๆมาอีกแก
นั่งกินคนเดียวมันเหงา มากเลยนะ มี quest คราฟของโคตรเยอะเลยบอกเลย
อุ๊ย อุ๊ยโอ้โห
เกิดกราด
โอ้นี่มัน นี่มันชุดไอ้นั่นนี่ ชุด
Birthday
ชุดช่างอ่ะเนี่ยได้ชุดช่างอ่ะ
ทำเค้กวันเกิด ชุดคลั่ง คุดคลั่งคุด
ช่าง ช่าง
คลั่ง
ช่าง
คลั่ง
ช่าง
คั่ง
ใส่แม่
คลั่ง คลั่งอะไรวะ คลั่งรักเออ
ไม่รู้ นี่คืออะไรมันใช่ชุดช่างไหมไม่รู้ใช่หรือเปล่า
ไป ได้เวลา Exercise เนี่ย Job time ขึ้น
armor เหรอ เหมือนเป็น เกราะ
ขึ้นไปละ ข้นไปเอาหน้าก่อนแป๊บนึง
เหมือนึเป็นเกราะเอาเป็นชุดที่มีเกราะฮะโอ้โห
เหรอโอ้ย
ไม่ให้เพื่อนละให้เพื่อนดีไหมเนี่ย
เนี่ยฝากห้องกูดิ
ให้ดีกว่าให้ดีกว่าให้ดีกว่าตอนแรกตอนแรกให้ก่อนดีกว่าเออเผื่อมีอะไรที่มันน่าสนใจ
<chuckles> <chuckles>
มากกว่านี้
เดี๋ยวนะ โชคดี อุ๊ย
เราออกกำลังกายกันดีกว่าฮะ
ได้ของผิดกฎหมายมาเต็มเลย
เฮ้ยเอ็กซ์ไซส์พอดีเลยฮะได้เวลาฮะ โอ้ยกน้ำหนักหูอย่างโหดอย่างโหดอ่ะโอ
เอ็กซ์ไซส์เหรอ
้ ใช่เอ็กโคไซ
แป๊บแป๊บเดี๋ยวขึ้นไป
น้ำหนักน้ำหนักน้ำหนัก
เราต้องการ strength เราต้องการหัวใจที่แข็งแกร่งมากกว่านี้
อี จี้จี้จี้หู
รัวๆเลย
ยอดฮะตอนนี้
คิดว่าเล่นไอเดน
เฮ้เฮ้ อืออือ
ไม่ไม่ไม่ปล่อยสักทีโมฆาตกรไม่ปล่อย
เออทำไมทำไมฆาตกรไม่ปล่อย
โอ้ฆาตกรมัน <chuckles>
เดี๋ยวจะโดนแขวนแล้วเดี๋ยวจะโดนแขวนแล้ว
ไม่ปล่อยให้เราลอยนวล <chuckles> กดเร็วกดเร็ว <chuckles>
พูดอยู่โอ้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 
กดเร็ว เอาเอาหลุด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 เฟรม
หนังสืออยู่ไหนห้องหนังสืออยู่ไหน
หนังสืออยู่ข้างล่างอยู่ชั้นล่างแล้วก็ด้านขวามือ
ชั้นล่างเลยเหรอต้องลงชั้นล่างอ่ะเด็ก
ใช่ คืน
นี่ห้องหนังสือเหรอ
วัดอ๋อ เดี๋ยวไอโม
อะไรเหรอ
ไอคนนี้เพิ่งส่งเค้กให้มันแล้วมันก็ส่งเค้กกลับคืนมาและเอาให้ไปทิ้งในโถส้วม <laughs>
ฟัก
คือเป็นคนสั่งให้อะไรวะเนี่ย
ไม่ได้เข้าใจ
<chuckles>
ฉันไม่เข้าใจได้เลยจริงๆนะ
What the heck Dinner
อ่านหนังสือฮะอ่านหนังสือ
ปวดหัวเลย
เราต้องเป็นคนฉลาด
ปวดหัวเหรอ
dinner time แล้วอ่ะเดี๋ยวขออ่านหนังสือเป็น
ใช่
คุมที่นี่มันด่าเราเก่ง
เดี๋ยว เดี๋ยวออกทางไงวะ ชิบหายละอ๋อ
เฮ้ยอย่าบอกนะ
ออกทางนี้
อย่าบอกนะว่านี่คือ โอ้ my
อันนี้มัน quest ออกฮัลโหล
โอ้โอ้ my god เนี่ยกูไม่ทำ quest ได้ละ
อะไรเหรอ
กูได้ชุดผู้คุมมาว่ะ
ทำไมอ่ะ ฮะ
โอ้ my god
ฮะ
โอ้
ทำไมรวยจังวะ ว้าวเหมือนจะได้ออกคืนนี้เลยว่ะ ใช่ขอเตรียมการแป๊บ
มันโหดขนาดนั้นเชียวเหรอวะ ได้เลยเนี่ยกูพร้อมบวกให้มึงเสมออะว่ามาเลย
เตรียมเตรียมทุกอย่างให้พร้อมนะอุ้ยกูโดน
ได้ทั้งตำบลเลยอะ ต้องการอะไรบอกมาได้ทั้งตำบลเลยตอนเนี้ย
ปิดผ้าม่านตัวเองซะ
ชุด ชุดชุดอะไรนะผ้าม่านเหรอ ใส่ตัวตัวแทนไหมต้องมีต้องมีนี่อีก อีบ้าเอ้ย อีบ้าเอ้ย นี่มันตื่นเต้นจังวะ มันตื่นเต้นอย่างนี้เออได้แล้วตัว
อาจจะไม่ได้ออกคืนนี้ว่ะ
ตัวแทนได้แล้วตัวแทนเสร็จแล้ว
เฮ้ยได้ได้ด่วนเลย
ได้ใช่ไหม อยู่ไหนไปไหนไปไหน
มาด่วน มาด่วนเลย
อยู่มึงเนี่ย
ตามกูมาตามกูมา ไปนะอย่าอื้อหือเขีย
เอาเอา ไม่ไปไปไปเนี่ยไปรีคอร์ป่ะไปรีคอร์ป่ะให้มันแบบ แต่ใจแต่ใจ
ไปแล้วไปมาแล้ว แม่งร้ายร้ายแป๊บนึงนะ
ร้ายนะ
มายืนตรงนี้กัน
ไงต่อ
สถานที่กันไปไปเลยไปมานี่เลยไปด่วนด่วน ต้องไปแล้วต้องไปแล้วต้องไปแล้ว
ใส่ชุดใส่ชุดอือใส่ชุดใส่ชุดถือไม้เลยไหมถือไม้เลยไหม
ไปแล้วต้องไปแล้วต้องพร้อมแล้วต้องพร้อมแล้วต้องพร้อมแล้ว
หือหือ
เดี๋ยวไม่อยากถือว่ะ ไปไหนวะผิดผิดผิดทางผิดทาง
ผิดทางผิดทางเฉยไอเด็กนี่มีอะไรเดี๋ยวกูแทงให้มีอะไรเดี๋ยวกูแทงให้เพื่อน ไปเลย
ไม่รู้ของพอป่ะนะ อุ้ย ติดติดละ
ติดละติดละ
อุ้ยมียามนอกยามนอก
ยามนอกยามใน
รีบเข้ากันรีบเข้ากัน รีบเข้ามาอีกมาเลย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เร็วเร็ว
เร็วไอ้เหี้ยหมาหมา หมาหมา
<laughs> ได้อยู่ ได้ป่าวะ โมชุบชุบ
ชุบไง
ไม่รู้อ่ะ
มันไม่รู้ไม่รู้ชุบไงอ่ะ
เอาเอากันไกลกูไปเอากันไกลกูไป
ไม่มีไม่มีในของในตัวไม่มีอะไรเลย
ไม่มีเหรอ ชิบหายละ
มีแต่จดหมาย
เห็นรั้วตรงนี้ป่ะ มันต้องมีคนแบบสลับกันอะสลับกันตัดสลับกันตัดอะ
ชาหมดเวลาเร็วจังวะ เนี่ยห้อง ห้องของไอ้นี่อยู่ไหนวะ
ห้องของ
ห้อง เขาเรียกว่าอะไรวะ ที่มันเก็บของที่เราทำที่มันตีเราได้อะ ห้องเก็บของพยานอะ
ข้างๆชั้นสองปะจำไม่ได้ละ หรือไม่ก็ชั้นหนึ่งนั่นแหละ
ขโมยไปได้ป่าวะ
สีเขียวคืออะไรวะ รอมันเหรอ
ขโมยของไปแล้ว
ไปตัดลวด
กุญแจมันหาเจอยัง
กูไปตัดลวดแล้วนะ
เหรอ ไปเด็กอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงตัดลวด
อยู่ตรงตัดลวดเหรอ
กำลังรอ
เอ้ยเอาเด้ เอาเด้
อะไรวะ
สร้างความวุ่นวายให้กูสร้างความวุ่นวาย
ต่อไปเยี่ยมเยี่ยมจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
เอ้ย ตัดไปตัดไปเพื่อนตัดไปตัดไป
ออกแล้วออกแล้วมาเร็ว
ออกไม่ได้แล้วกูเดี๋ยวกูโดนเมดิกเรียกกัน มึงออกได้แล้วมึง
โอเค งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งทิ้งกรรไกรไว้ตรงนี้นะลาก่อนเพื่อน
มึง เออ
ตามมานะทิ้ง
เออ
energy ให้ด้วย
ได้เลย ได้เลย
รีบตามมานะ
ได้เลย
หรือเราจะไปนอนอ่ะเพราะรั้วแม่งถูกตัดแล้วหรือมันจะออกเลยเอาไงดี
เออก็เดี๋ยวไปนอนออกพร้อมกันนะออกพร้อมกันก็ได้หรือกูออกเลยก็ได้นะ
โอเคโอเค มาดิออกมาได้ปะล่ะออกประตูม่วงได้ปะ
มึง เดี๋ยวเดี๋ยวลองก่อนเดี๋ยวลองก่อน
เชี่ย แม่งเล็งแล้วเออเฮือแม่งยิงแล้ว
เออยิงแล้วเหรองั้นก็ กลับไปนอนก่อนกลับไปนอนก่อนกลับไปนอนก่อน
ยิงกูเนี่ยแหละสัส ไม่ทันแล้วน่าจะตาย
น่าจะตายใช่ปะ
เลยน่าจะรอบหน้าน่าจะได้ออกละรอเช้าเลย ถ้าไม่โดนซ่อมอะนะ
ได้ได้ ล็อกดาวน์ว่ะยังล็อกดาวน์อยู่ว่ะ
ใช่ใช่เพราะหมอกำลังพาตัว
มึงล็อกดาวน์มึงต่อเลย มาเรามานอนข้างๆกันดีกว่ามามา อยู่ไหนอะ
อยู่ไหนอะนอนอยู่เนี่ยทำอะไรไปเมื่อกี้ดีมากเลยทำให้ตัดเสร็จ
<laughs> กู กูบวกกับผู้คุมมา
เยี่ยมเลยสวย
อ่า ปะล่ะ
เดี๋ยวรอเช้าเราออกเลย
นอนที่นี่กันคืนสุดท้ายว่ะ
ทำงานนะ เราจะมาจบกันใน
ฮะ
part เดียวเนี่ยแหละ
ใช่ไอหัวมันนี่เราจะเป็นคนตัดเป็นคืนสุดท้ายว่ะ
<chuckles> ใช่แล้วล่ะรุ่งเช้าเราจะออกกันถ้าไม่มีอะไรผิดแผนนะนะเอา
ไอหัวมันว่ะ
stun gun เอาอะไรเตรียมพร้อมให้เยอะๆเลยนะ
ได้
เผื่อเผื่อฉุกเฉิน
ไม่มีอะไรแล้วตอนเนี้ยมันของมันโดนยึดหมดแล้วฮะ
stun gun นี่ตัวดี งั้นเดี๋ยวมาแบ่งกันตอนเช้า
ได้ได้
รอเข้าคุมแล้วมาเจอกันที่ห้อง
เออเช้านี้แหละ
เดี๋ยวเอาตุ๊กตาวางตอนเช้าด้วย
เช้านี้แหละเพื่อน
เดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวค่อยเอา
ๆวางเลยปะ
รอเข้าอันนี้ก่อนรออันนี้เสร็จเดี๋ยวช่วงเวลากินข้าวอ่ะ
ผมตุ๊กตาไว้ก่อนเลย
มารวมมารวมกัน มาเจอหน้าพวกมันยัดเงินผู้คุมก่อน <chuckles>
ไม่มีตังค์ยัดแล้วอะ
เราจะไม่อยู่แล้วนะ เอาไปเลย
รักษาตัวให้ดีนะ
พี่ผมสายเปย์ เออสิบบาท เอาให้หมด
ไม่มีของอะมีของซื้อของ
เออ ยัดผู้คุมทุกคนก่อน <chuckles>
ซื้อแฉลงเหล็กดีไหม
เอ้ยซื้อยัดยัดเงินก่อนโอ้โหนี่แม่งค่าอันนี้น้อยว่ะเอาให้หมดตูดเลยให้
ของซื้ออะไร ไปเลยไปเลย
สามสิบเอ็ดบาท
เดี๋ยวกูไปเอาของในห้องก่อน
เราจะไม่อยู่แล้ว มานี่มานี่ อยู่อยู่นี่
โอ้โหของ นี่คืออะไรโอ้โห
อุ้ยเดี๋ยว เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นมือนะ
เออกูถือนี่ไง กูถือไม้ม็อบ
เออมานี่เลย ไปเข้าเข้าไปกินอาหารมื้อสุดท้ายดีกว่าว่ะ
ทำ เฮ้ยอาหารมื้อสุดท้ายในคุกว่ะ
<chuckles>
ชอบคำนี้จังเลยอ่ะ
ไม่อยู่แล้ว
อ่ะต้อง เออมาเด้
อ้าวไม่มีที่นั่งอ่ะนั่งล่างก็ได้ปะ
มาเด้มาเด้มาเด้ว่าว่ามา
เฮ้อกินให้อร่อย
ฮะ ฮะ
เฮ้อไป
ฮะไป
เวลา
ได้เวลาแล้วได้เวลาแล้วท่านผู้ชม
เพิ่งถืออะไรเพิ่งถือของนะ ไปเดินไปก่อน ตื่นเต้น <chuckles> เพิ่งแถวนี้อันตรายมากอย่าเพิ่งถืออะไร อุ๊ย ตื่นเต้น <chuckles>
เต้นละตื่นเต้นสุดๆไปเลยนะเดี๋ยวนะ
ใช่แล้วล่ะ ไป Free time ด้วย เวลาเป็นเวลาเอกเขนกของพี่เลย เตรียมเลย ถือ หนึ่ง สอง ช็อต ช็อต
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ช็อตไม่ได้ออกเลย
ออกเลยเฮ้ยโอ้โห
Win <giggles> เรียบร้อย โอ้ ในที่สุด
แอบแอบย่าแอบย่า
Action ตึ ตือ ดือ ดึง โอ้ โอ้
เฮ้ย
Complete
เฮ้ย คอมพีทว่ะท่านผู้ชม
โอ้ย
เอาละฮะ
โอ้โฮ
การออกจากคุกเป็นครั้งแรกกูได้เอฟ
กูว่า F <laughs> รอบหน้า
ได้ตาอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนี่ยตาของมึงทั้งนั้นเลยใช่ไหมไม่มีของกูใช่ไหม
<laughs> M
เอาละครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่อยากเห็นเราแหกแอกคุกกันอีกรอบหนึ่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยเรามาดูกันว่าหมุดที่วางนั้นจะติดคุกอีกรอบหรือไม่
<chuckles> รอบหน้าเราจะไปผจญกับคุกอะไร
เราไปเจอคุกอะไรแล้วรัฐบาลจะจับตัวเราได้หรือไม่
ติดตาม กันด้วยนะครับ ใช่แล้ว
ติดตามด้วยได้
รอบหน้าเราต้องรอดอีก เชื่อ
ต้องรอดออกไปให้ได้
เพราะเรามันนักแหกคุกมือฉมัง ระดับพระกาฬ
ใช่ฮะท่านผู้ชมโอเคฮะกดไลค์กดแชร์ฮะกด subscribe กันด้วยฮะสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บาย